อะไรครับ นี่ละฮะความสุข ความสนุกความสนุกนะ พิธี ได้เชิญผ้ากฐิน นะครับ มาเวียนรอบ ศาลาการเปรียญ นะครับสถานที่ประกอบพิธีถวายผ้ากฐินนะครับ ตอนนี้กำลังเวียนใน รอบที่หนึ่งนะฮะรอบที่หนึ่งกำลังเวียนรอบ ศาลาการเปรียญอยู่ณขณะนี้นะครับ นะครับท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็เรียนเชิญร่วมขบวนได้เลยนะครับ ร่วมขบวน นะ เป็นการเวียนทักษิณในรอบที่หนึ่งบูชาพระพุทธ นะครับตอนนี้เข้าสู่ ครบรอบที่หนึ่งแล้วจะเข้าสู่รอบที่สอง ทุกท่าน เข้าร่วมขบวนได้เลยครับค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ให้คุณแม่เดินคู่พระ
ប្តីកូនប្រុសអយកប្រពន្ធណាកូនក្រមុំអយកប្តីខ្លួនមិនចាស់នំគាត់យាយមិនចាញ់ក៏បានថ្លៃចៅគូ កូនភាសាឃ្លៀងអើយក្មេងក្មេងសុរត់រួកូនភាសាឃ្លៀងអើយក្មេងក្មេងសុរត់រួយត់ចង់បានចៅគួក៏តាំងក្ររួអីកូនភាសាទៅតាំងបានកូនទៅវត្តណាសុំមកកលោកតាខ្ញុំកូនទៅវត្តណាសុំមកកលោកតាកលើដៃប្រាថ្នាឲ្យខ្ញុំបានចៅពួរមួយ គាត់បានណាសំបានក្រុមឲ្យកូនលោកតាจะមកជួយបានសំបានក្រុមឲ្យកូនលោកតាจะមកជួយចេះបានចៅពួរមួយដល់ឲ្យនេះកនោះបានបីទូ ដល់ដល់ឡាចៅចៃទីយាយណងអើយក្របីទៅប្រជួរចៅចៅហៅយាយណងអើយក្របីទៅប្រជួរអើយនេះកនោះจะมาទូនេះឲ្យចុងនេះចុងយាយ។